วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ คอมน็อกคอมล็อกนะครับ ซึ่งอาการของคอมน็อกหรือคอมมันล็อกเนี่ยมันจะทำให้เครื่องยนต์ดับนะมันเป็นอีกอาการหนึ่งนะครับ มันเป็นผลมาจากตัวของคอมเพรสเซอร์ที่มันน็อกหรือมันล็อกนะครับ สาเหตุที่คอมมันล็อก นะครับหรือว่าคอมมันน็อกเนี่ยมีหลายปัจจัยเลยนะฮะหนึ่งนะฮะอายุการใช้งานของรถยนต์นะ นาน เกิน 200,000 โลนะครับไม่มีการเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับมีแต่เติมน้ำยาแอร์นะครับอย่าลืมนะครับว่า เมื่อน้ำยาแอร์มันรั่วออกมาเนี่ยมันจะดึง น้ำมันคอมแอร์ออกมาด้วยนะครับ ถ้าเราเติมแต่น้ำยาแอร์ไป นะครับ มันไม่ได้เติมน้ำมันคอมด้วยนะครับมันก็เลยทำให้ ภายในของ คอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมันเกิดความร้อนสูงมากแล้วก็เกิดการ ล็อกหรือว่าถ้าเป็นภาษา ช่างก็คือถ้าเป็นเครื่องยนต์ก็คือชาร์ปละลายนะก็ประมาณเดียวกันก็คือมันจะ คอมข้างในเนี่ยมันจะล็อกติดเลยนะมันทำให้เวลาเราเปิด แอร์ในเวลาที่เราสตาร์ทเครื่องแล้วเราเปิดแอร์เนี่ยมันจะทำให้เครื่องยนต์ดับเลยนะครับผมจะไม่ ถ่ายตอนที่ผมเปิดแอร์แล้วมันดับนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ ความยุ่งยากในการทำงานสูงขึ้นมาอีกนะครับเนื่องจากว่าเวลาที่ เราสตาร์ทเครื่องครับแล้วเราเปิดแอร์นะครับถ้าคอมมันล็อกแล้วเนี่ยเราควรจะหยุดการ เปิดหรือเปิดแอร์เลยนะฮะ ไม่นั้นเนี่ยมันจะทำให้ระบบของแอร์เนี่ยยิ่งจะ พังไปใหญ่อีกนะครับเนื่องจากว่าเวลาคอมเพรสเซอร์ที่มันล็อกหรือว่ามันน็อกนะครับ ชิ้นส่วนข้างในเนี่ยมันจะเป็นอลูมิเนียมเนี่ยที่มีผงขนาดเล็กๆมากๆเลยนะครับ ประกอบกับ ในตัวของ คอมเพรสเซอร์เนี่ยมันจะมี แรงดันที่ออกไปนะครับมันก็จะกระจาย ไอ้ เศษของอลูมิเนียมเล็กๆน้อยๆเนี่ยออกไปทั่วในระบบของคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับไม่ว่าจะเป็น แผงคอยล์ร้อนที่อยู่ข้างหน้ารถนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้เห็นนะครับหรือว่า ตัวแผงคอยล์เย็นที่อยู่ข้างในรถรวมทั้งวาล์ว ของแอร์ด้วยนะครับ รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยตัว dryer แอร์เราจะไม่เห็นนะฮะที่เป็นกระปุก สีดำๆเราจะหรือว่าสีเงินๆหรือว่าสีบรอนซ์เนี่ย เราจะไม่เห็นเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูว่า dryer แอร์มันอยู่ตรงไหนนะครับ dryer แอร์เนี่ยเป็นปราการด่านแรกที่จะกรองนะครับตัวของน้ำยาแอร์หรือว่าตัวของ สิ่งที่คอมมันอัดออกไปนะครับมันจะกรองก่อนแล้วก็ลดความชื้นในระบบของคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับคันนี้เป็น Toyota Camry ACV 30 นะครับอาการของเขาคือเวลาเปิดแอร์เครื่องยนต์ดับเลยนะครับ คือสตาร์ทเครื่องติดนะครับเปิดแอร์เครื่องยนต์ดับมันดึงฉุดดับนะไอตัวนี้เป็นคอมเพรสเซอร์แอร์นะที่ผมถอดออกมานะครับผมต้องถอดสายแอร์ทุกเส้นออกมาเลยนะครับเพราะว่าจะต้องทำการ ล้างในระบบโดยใช้น้ำยา F11 ล้างนะครับซึ่งในการใช้น้ำยา F11 เนี่ยต้องระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับน้ำยาตัวนี้เนี่ยมัน โดนตาไม่ได้นะฮะถูกตาไม่ได้ฉะนั้น เวลาทำเนี่ยจะต้องหาแว่นตามาครอบหน่อยนะฮะแล้วก็ ตอนเวลาที่ เราใช้ลมในการอัดน้ำยาเข้าไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อันตรายมากเลยนะครับอันนี้ คำเตือนเลยนะฮะน้ำยา F11 ถ้าถูก ดวงตาเนี่ยมันจะทำให้ ปวดแสบปวดร้อนมากนะฮะจนถึง ขั้นทำให้ตาเนี่ยแดงจน ยังไม่เคยมี เพื่อนร่วมช่างนะที่ มีปัญหาหนักๆเกี่ยวกับดวงตานะครับเพราะว่าจะต้องระมัดระวังมากเพราะขนาดที่เรากรอกน้ำยาใส่ภาชนะที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันโดนมือเราเนี่ยมันยังรู้สึกแบบแสบเลยนะฮะขนาดโดนมือที่ มือผมเนี่ยคือหยาบมากเลยนะฮะหยาบด้านมากนะฮะคือถ้าไปจับ มือสาวเนี่ยเขาก็จะถามว่าพี่เอาตีนมาจับมือหนูเหรอคะนะประมาณนั้นนะฮะคือ เรียกว่า หยาบขนาด ด้านขนาดเลยนะ ไปโดนน้ำยานี้ยังมีความรู้สึกว่า มันแสบเลยนะฮะ ถ้าเป็น ผิวหนังที่อ่อนๆนะอย่างเช่นข้อพับหรือว่า อย่างที่ใบหน้าเนี่ยโดนไปเนี่ยโอ้ ไม่อยากจะพูดเลยนะฮะ คงจะปวดแสบปวดร้อนนะฉะนั้นต้องระมัดระวังเลยนะตัวนี้เป็นแผงคอยร้อนของรถยนต์นะรถทุกคันจะต้องมีนะครับมีคอมเพรสเซอร์แอร์ มีแผงคอยร้อนนะแล้วก็มีสายแอร์นะจะเป็นสายใหญ่แล้วก็สายกลางแล้วก็สายเล็กนะแล้วก็ตู้แอร์คือคอยเย็นนะแล้วก็วาล์วแอร์นะฮะมีประกอบอยู่แค่ระบบตรงจุดนี้ครับเวลาคอมมันล็อกคอมมันน็อกเนี่ยเราจะต้องถอดชิ้นส่วนมันออกมานะครับเพื่อทำการ เปลี่ยนหรือทำการล้างในลำดับต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะถอด แผง คอยร้อนข้างหน้าออกมาก่อนนะครับต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับ ข้อควรระวังนะข้อควรระวังในการใช้ แอร์ของรถยนต์นะครับถ้าเกิดมีการ รั่วหรือว่ามีการพร่องของน้ำยาแอร์บ่อยๆนะอย่างเช่น พอเราใช้งานไปนะครับ ถึงประมาณ 150,000 โลนะแล้วเกิด แอร์เริ่มไม่เย็นนะเราเติมน้ำยาแอร์1ครั้งนะครับ เราก็ต้องเริ่มสังเกตแล้วนะครับว่า ในการเติมน้ำยาแอร์เนี่ย ถ้าเป็นไปได้นะควรเติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์เข้าไปในระบบของแอร์ด้วยนะครับหรือ ถ้าเป็นไปได้นะ ทุกๆ 150,000 โลเนี่ยก็ควรจะมีการ maintenance หรือว่าการดูแลนะครับมันก็จะทำให้ระบบแอร์ของเราเนี่ยอยู่กับเราได้นานขึ้นนะครับถ้าเราเติมน้ำยาแอร์นะครับครั้งหนึ่งนะผ่านพ้นไปอีก6เดือนแล้วเติมอีก1ครั้งเนี่ยเราก็ต้องฉุกคิดแล้วนะครับว่าในระบบแอร์ของเราเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับตัวตาในข้อต่อต่างๆนะครับถ้ามีรอย เยิ้มของน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์นั่นก็แปลว่าอันตรายแล้วเริ่มมีอันตรายแล้วถึงแม้เราจะเติม น้ำยาแอร์เข้าไปนะครับแต่ว่าตัวของคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยเมื่อมีการรั่วแล้วเนี่ยน้ำมันคอมเพรสเซอร์แอร์เนี่ยมันก็จะ รั่วออกมาด้วยนะครับมันก็จะลดปริมาณของน้ำมัน ในคอมเพรสเซอร์แอร์ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนทำให้ คอมแอร์น็อกได้นะครับหลังจากที่ผม จัดการ เปลี่ยนอุปกรณ์เปลี่ยนอะไรเสร็จนะครับ ก็สตาร์ทเครื่องแล้วก็ทดสอบดูนะครับ เปิดแอร์เครื่องยนต์ก็ไม่ดับอีกนะนี่อีกสาเหตุหลักนะอีกสาเหตุหนึ่งเลยนะในการใช้รถก็คือเวลาเปิดแอร์แล้วเครื่องยนต์ดับนะมันเป็นเพราะอะไรนะมันเป็นเพราะว่าอาการมันเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวคลิป ในการ ทำนะถ้าเพื่อนๆสนใจ จะดูคลิปต่อนะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแชร์กันให้เยอะๆนะครับผมก็จะทำคลิปต่อแต่ถ้า การแชร์การดูเนี่ยมันน้อยก็เรา ก็ดูแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้ามีความสนใจนะครับตัวนี้คือคอมเพรสเซอร์ที่มันล็อกนะครับ อาการที่มันล็อกเนี่ย ตัวผู้เล่ข้างหน้าเนี่ยเป็นผู้เล่ที่หมุนอิสระนะครับ แต่ตัวผู้เล่ข้างในเนี่ยจะเป็นตัวหมุนแกนของ ตัวของลูกสูบนะครับทำให้ ตัวลูกสูบมันทำงานนะครับแล้วมันก็จะเกิดการสร้างแรงดันของ น้ำมันของน้ำยาแอร์ ไปฉีดเข้าไปในส่วนของวาล์วแอร์แล้วก็ในตู้แอร์ในลำดับต่อไป ผมใช้ประแจหมุนเนี่ยยังหมุนลำบากเลยนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวผมจะคลายออกให้ดูเลยนะครับว่า มันล็อกจนขนาดที่เราสามารถคลายน็อตที่อยู่ข้างหน้าได้เลยนะนี่ฮะคือคอมมันล็อกเลยนะครับ ต้องระมัดระวังเลยนะฮะอาการนี้ผมเจอบ่อยมากเลยนะครับ จะถามคำถามว่าทำไมเปิดแอร์แล้วเครื่องยนต์มันดับนะครับหรือว่ามันเป็นที่เครื่องยนต์จริงๆมันไม่ได้เป็นที่เครื่องยนต์ครับมันเป็นที่ระบบ ทำความเย็นของเครื่องยนต์นะครับมันเกิดมีปัญหามันก็เลยทำให้ ตัวของคอมเพรสเซอร์เนี่ยมันล็อกได้นะครับถ้า ตัว ลูกปืนของผู้เล่คอมเพรสเซอร์แอร์มันแตก มันก็จะทำการ ดึงเครื่องดับเหมือนกันนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเราจะมาดูถึงวิธีการแก้ไขนะครับขอบคุณนะครับในการติดตามชมเจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม